อ้าว วันนี้เรามาถึงจังหวัดชัยนาท จังหวัดที่มีพระเกจิอาจารย์หลวงปู่สุวัตปากคลองมะขามเฒ่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่คุ้มครองชาวชัยนาทมาอย่างยาวนานเรานำรถเข็นฟรีๆมามอบให้กับชาวบ้านเอาเปิดเลยจ้าสองสามีภรรยา นี่มึงว่าแน่นหรือหลวมตะกี้ โอ้ยหลวม หลวมมันบอกหลวม รถเข็นฟรีๆจ้า
ว้าว
กำลังเอาไปให้ชาวบ้าน <laughs> นี่ผอบวยจ้า
ผบค่ะ
ผอบวยสุดสอ
อ๋อ
ในใจมันคิดอะไร
ไม่ไม่ผบสุดสวย
ผอบวยหัว
ไม่
<laughs> อ่าเราเข็นไปให้กับชาวบ้านเลย ชาวบ้านกำลังรอเราอยู่
ค่ะอาจารย์
นี่จังหวัดชัยนาทนะเนี่ย
อันนี้อยู่ภาคไหนคะชัยนาท
จังหวัดชัยนาทอยู่ภาคกลาง
ค่ะ อ๋อยังภาคกลางนะคะ
บางคนสงสัยว่าชัยนาทภาคกลางตอนไหนอ่าตอนเย็นเนี่ยแหละเรามาตอนเย็นเนี่ย
อ๋อ เอาไว้ให้เหนือใต้อะไรอย่างงี้
ตอนเย็นเรามาภาคกลางตอนเย็น
อ๋อ
ซ้อมขาย
เออ
อะไรนะผมบ
ซ้อม
ไปแล้วก็ซ้อมอ่ะเอาของมาขาย
<laughs> ผมบ <laughs> เข็นมาให้กับชาวบ้านจ้า ชาวบ้านท่านนี้อยู่หน้านี่เลยหน้านี้เลยดู สำนักงานเทศบาลตำบลสามง่ามท่าโบสถ์
อืม
ตำบลสามง่ามท่าโบสถ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทื
อ ม
ไม่รู้นะหมากัดบัวรถคืนเลย
เดี๋ยวพาเป็นบริการเองใช่ไหม
โอ้น่าจะวิ่งก่อนถ้าเป็นหมา
กันอาจารย์มาเลย
ถ้าเป็นหมานี่หนูขอวิ่งก่อน
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว นี่บ้านของชาวบ้าน หลังนี้เองเข้ามาอย่างนี้ นี่เขียนเข้าไปขอเองไหมเนี่ย
ลูกสาวจ้ะ
อ๋อลูกสาวเขียนเข้าไปขอให้อืม
อืม
แล้วคุณป้าจะขายอะไร
ก็ ตอนลูกยังไม่มาก็จะทำพวกขนมขายไปก่อนค่ะ
อืม
ขนมตาลพวกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ขนมตาล
อืม
เพราะจะทำขายทุกวันพระแล้วตอนนี้มาล้มแขนหัก
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
แขนหักยังทำอะไรไม่ได้ยกหนักไม่ได้
อ๋อคุณป้าแขนหักด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
อ๋อคุณป้าแขนหักตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยขอรถเข็นเอาเอารถเข็นไปขายก่อน
จ้ะ
ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
เอารถเข็นมาขายขนม
อ๋อเอาเอารถเข็นมาขายของเหรอ
เอา แต่ว่าตอบให้แล้วตะกี้
<laughs> ป้าตอบใช่แล้ว
เรียน
แสดงว่าของเขาไม่ต้องขายขายรถเข็นได้เงินก้อนเลย
เออ
นี่ไหลใช่ไหมไม่เอาค่ะ
<laughs> ป้าแกแกแกมุกเคลิ้มไงจังหวะมุกเคลิ้มพอดีเป็นไงป้าดีใจไหมได้รถเข็น
อ๋อ
ดีใจค่ะดีใจมากเลยค่ะ
ได้ฟรีจริงไหมเนี่ย
ก็ลูกสาวบอกไม่เสียอะไรอะค่ะ
ตอนแรกสงสัยอยู่ไหมว่าเสียตังค์เปล่า
สงสัยค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่มิจฉาชีพเยอะตอนนี้
ใช่ค่ะ
และชอบหลอกลวงนะ
ใช่ค่ะ
เอารถเข็นมาให้ปุ๊บเอามาเก็บตังค์ทีหลังมั่ง
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้เราไม่มีการเก็บตังค์ทีหลัง
อืมค่ะใช่ค่ะ
อ่าเราเก็บตังค์ก่อนเลยมา
อุ้ย <laughs> กดรับรถ
<laughs> ก่อนรับรถก่อนจะเอารถไปเก็บตังค์ก่อนเลย
เออ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวผมไปตัดคลิปสั้นกูโดนด่าอีก
เออ
เดี๋ยวนี้สังคมชอบดราม่าอยู่ด้วย นี่เรามาจากนครปฐมนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
มาจ่ายค่าที่พักที่นี่เรียบร้อย
อืม
โดนไปหลายบาทอะ
ใช่ค่ะ
ป้าไม่ต้องเสียอะไรเลย
อืม เอา
แทนที่ป้าจะบอกว่าเออมานอนบ้านป้าก็ได้ไม่มีน้ำใจหรอก
เออเออ เออ
เราต้องไปนอนโรงแรมคิดดูดิ <laughs> เห็นป้าหัวเราะเราก็มีความทุกข์เนาะ
ความสุขค่ะ
ความสุข
ความสุข
สุขค่ะ
<laughs> มีความสุขใช่ไหมความทุกข์เนี่ยเสียตังค์อ่ะ คันหนึ่งโอ้โหนี่กว่าจะมาถึงชัยนาทนี่หมดเงินหลายหมื่นบาทนะ มีพวกเกาะแดกตามมาด้วยอ่ะ
ค่ะ
สัมภเวสีผีเปรตทั้งนั้นพวกเนี้ยมาเกาะแดก
เออ
เนี่ยเนี่ยพวกนี้สัมภเวสีทั้งนั้นแหละ
อืม
เกาะแดกนี่พูดยังไม่สำนึกนะยังยืนเฉยเดี๋ยวตอนเย็นมันไปกินอีกไอ้พวกเนี้ย
อืม
ถามป้าว่าป้ามองเห็นพวกเขาไหมคะ เห็น อ๋อแต่ว่า
อ๋อเห็นเห็นอยู่
อ๋อป้ามองเห็นอยู่
สวยทุกคนค่ะ
แสดงว่ามันบำบำเพ็ญเพียรจนมีกายสังขารแล้ว จนป้ายังมองเห็นว่าไอ้พวกนี้คือผีที่มีกายสังขาร
อืม
เคยเห็นแบบเผินไหมเผิน
ไม่เคยค่ะ
เผิน เผินหยี
อ๋อ
เป็นภาษาจีนเผินแม่นางเผินหยี
เฮ้ย
ผีเหยิน
โอ้ใครคะพี่ใครคะ
ใครคะใครคะ
นี่ไง
เขาไม่เห็นอ่ะ
นี่เผินหยี แหมซูมเลยได้ได้ทีเลยนะเชเปนซูมเลย
เออ
ลังเลอยู่ว่าจะเอาไงดี
อันนั้นลังเลอ๋อ อันนี้ลูกสาวเขียนให้ลูกสาวอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้ไปเพิ่งไปทำงานค่ะ
เพิ่งไปทำงาน
ค่ะ ยังไม่ได้เดือนเลยค่ะ
อันนี้เรามาให้คุณป้าจริงๆเอาวันนี้รถเข็นของเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
ค่ะ
เรามอบให้เพื่อส่งเสริม
ค่ะ
การประกอบอาชีพสุจริต
อืม
นะตามป้ายนี่เลยเห็นไหม อาจารย์โชมอบไว้เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพ
อืม
คุณป้าไม่ได้เอารถเข็นนี้ไปทำอะไรผิดกฎหมาย ไม่มีการไปเข็นขโมยของบ้านใครให้ใครรู้เด็ดขาด
เอาเนี่ยนะ ไม่ได้ทำค่ะ
ก็ไม่ได้ทำแล้วคนอื่นจะรู้ไหมล่ะ
อ๋อเออเออ
ก็คือไม่รู้ว่าคุณป้าจะทำขนมตาลขายเพราะว่าที่บ้านมีมะพร้าวอยู่แล้ว
อ่า
ดีใจไหมคุณป้านะรถเข็น
ดีใจค่ะ
เสียตังค์ไหมตกลง
<laughs> ไม่เสียค่ะ
ค่าส่งเสียไหม
ไม่เสียค่ะ
โอ้แล้วอาจารย์โชมาเรียกร้องอะไรคุณป้าไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้ทำไมแกแกพูดเหมือนโดนบังคับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กำนะ
ไม่ได้บังคับค่ะ
อืมพูดจริง
พูดจริงค่ะ
ตอนนั้นกังวลไหมกับลูกสาวว่าไม่แน่
กังวลค่ะ
กลัวว่า
ก่อนจะมายังทักไปถามลูกสาวอีก
ถามว่า
ว่า
เสียเงินไหมแม่ไม่มีตังค์นะลูก
อ๋อ
โอ้
ยังทักไปถามลูกสาวอีกลูกสาวบอกไม่เสียแม่
แล้วลูกสาวตอบว่า อืมลูกสาวเขาคงไปดูข้อมูลนั่นแหละว่าไม่เสียจริง
จ้ะ
อืม แล้วล้วงตังค์ทำไมไม่ได้เราไม่ได้เก็บตังค์
ไม่แกเอามือไว้เฉยๆพักมือค่ะ
อ๋อแต่แกเหมือนกันไม่ล้วงตังค์ก็ล้วงมีดล้วงปืน
ไม่ถ้าเกิดว่าจ่ายตังค์ก็ทีเดียว
อ้าวปืนนี่หว่า
<laughs>
โอ้ยชัยนาทนักเลงเยอะเลยนะใช่ไหมเห็นไหมชัยนาทนักเลงเยอะจริงไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะแต่ถ้าบ้านนี้ก็พอตัว <laughs> เห็นแกเที่ยวล้วงเที่ยวอะไร แปลกๆนะคุณป้าชื่ออะไร
ชื่อจริงชื่อพรพันธ์ค่ะ
พรพันธ์
จ้ะชื่อเล่นชื่ออ้อยค่ะ
อืม
ชื่อเล่นชื่ออ้อยอ๋อ
ค่ะป้าอ้อย
โอ้เนี่ยถึงว่าชื่อแบบนี้ก็เลยลำบากหน่อย
อืมทำไมคะ
แขนก็เจ็บ ชื่อบ่งบอกความเจ็บปวด
จริงเหรอคะ
จริง
มันบอกมึงบอกยังไงคะ
อ้อย
<laughs>
อ้อย
อ๋ออาจารย์
อ้อย
เอา
เสียงร้อง
ต้องเปลี่ยนชื่อเล่น
อ๋อค่ะ
ถ้าใช้ชื่ออ้อยเนี่ยเจ็บปวดแน่นอนแกก็เลยแขนเป็นอย่างนี้ไง
โอเคค่ะ อ๋อ
โหราศาสตร์นี่เป็นจริงนะ
อ่าค่ะ
อ้อย
อ่า
อ้อย
อ๋อย
อ้อย
อีกค่ะ
เดี๋ยวนะอาจารย์ <laughs> คนละ
อ้อย
เอาอีกค่ะ
เสียงแล้ว
อ้อย
เอาอีกค่ะ
โอ้ย
<laughs> คนละเสียงอ่ะ คือบ่งบอกความเจ็บปวด มันจะเจ็บปวดคนละแบบเจ็บปวดมีความสุขกับเจ็บปวดแบบมีความทุกข์
อ๋อ
แต่ของคุณป้าน่าจะเจ็บปวดมีความทุกข์
อืม อืม
โอ๊ย
โอ้ยโอ้โหโอ้ยดังเลย
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้คุณป้าจะเป็นลักษณะนี้
อ๋อโอเค
ถ้าเป็นพราวอ้อยแบบไหน
โอ้ย
<laughs> เฮ้ยเหมือนป่ะเฮ้ยเหมือนป่ะ เฮ้ยพราวเหมือนป่ะ คุณป้าบอกนี่ดีนะผัวตายแล้ว ผัวไม่ตายคืนนี้สะกิดทั้งคืน <laughs> เอาเดี๋ยววันนี้เราจะส่งมอบรถเข็นให้กับคุณป้าเลย
ค่ะ
นะ อ่ะป้าเอาไปเลยไป
เอาเดี๋ยวมองดีๆเอาดี
<laughs> มอบไปเนี่ย ส่งมอบรถเข็นให้กับคุณป้า
ค่ะ
AcharnCho ขออวยพรให้รถเข็นคันนี้ ไปต่อลมหายใจ ต่อยอดต่ออาชีพต่อเงินต่อทองต่อชีวิตให้กับคุณป้านะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณค่ะที่มอบรถให้ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
อืม
ไม่เคยไม่เคยมีใครมาให้แบบนี้ค่ะ
อืม
ทำเองก็ทำไม่เป็นค่ะ นี่ลูกสาวทำให้ค่ะ
อืม
ขอบคุณจริงๆค่ะ
นะคะ
นอกจากรถเข็นแล้ว
อ๋อ
เรายังมี น้ำพริกอิ่มบุญบ้านอาจารย์โช
ว้าว
มอบให้กับคุณป้าด้วยเอาไปกินเลยสิบกระปุกเต็มๆอ่า
ว้า ว
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเอาผบเดี๋ยวผบส่งมอบให้เลยนะ
ค่ะ
อ่า
อาหารรับเลย
แล้วก็ มอบเสื้อให้เธออิ่มให้กับคุณป้าด้วย
อื
ให้คุณป้าไว้ใส่
ม ค่ะ
คุณป้ามีลูกสาวด้วยนี่ เอาเอามาให้ลูกสาวอีกตัวหนึ่งด้วยเลย
โอ้ยให้สองตัวเลยเหรอคะอาจารย์
ให้สองตัวเลยปกติจะให้ตัวเดียวแต่คุณป้าลูกสาวเป็นคนทำให้
อืม ค่ะ อืม
เราต้องมีของที่ระลึกให้กับลูกสาวด้วย
ค่ะ เป็นน้ำพริกมังสวิรัติค่ะ
ฟรีจริงๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณให้ลูกให้ลูกเจริญเจริญนะลูกนะ
จ้า
ค่ะสาธุ
ขอทำอะไรขอให้ลูกสมความปรารถนาเชียวที่มาช่วยยาย
อืม
จะได้ใส่ไปขายตรงเนี้ยนะธกสตรงเนี้ยนะ
ยายยังแข็งแรงอยู่นะเดิน
ใช่
อายุต้องร้อยเจ็ดสิบแปดแล้ว
ไม่เจ็ดสิบแปด
ฮะ
เจ็ดสิบแปด
อ๋อเจ็ดสิบแปดไปเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายายจะหยุดถึงร้อยเจ็ดสิบแปดแน่เลย
ผมไม่แน่นะไม่แน่นะยายอยู่ไหมร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่ะอันน่ะ
อย่าเลยนะลูก จะถึงขนาดนั้นเลย
ร้อยห้าร้อยห้าสิบน่าจะนั่งตบ
อะไร
แม่
ตบตบแล้ว
ขอบคุณนะคะที่เอาของมาให้ขอให้ลูกเจริญเจริญเช่นนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะยายนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ยายขนลุกเลย
อืมค่ะ
แล้วใครเอาไปขาย
ลูกสาว
อ๋อ
อืม
วันพระมันเนี่ย
มีโอกาสจะมามามากินขนมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี
อันนะ
่
ต้องอร่อยแน่นอน
อืม
คน
ทำนมตาลเนี่ยต้องเอารถเครื่องไปไปปั้มรถขาปั้มแขนหักเนี่ยหยุดมันตั้งหลายวันเนี่ย
สาวๆสวยไหมคะเนี่ย หน้าสวยนะ
อันนั้นนะ
อ่า
เนี่ยหน้ายังขาวออร่าเลย
หัวบันไดบ้านไม่แห้ง
อ่า
หน้าหน้านวลเลยนะคะเนี่ย
ก็คือผู้ชายมาตลอด
นี่หัวบันไดบ้านไม่แห้งจริงนะ
โอ
หัวบันไดบ้านไม่แห้ง
้ อ่า
จริงเปล่าจริงเปล่า
อ้าวจริงหัวบันไดบ้านไม่แห้งจริง
ผู้ชายมาตลอด
เมาเยี่ยวหน้าบันได
ตีสามไปแล้ว
โนตีสาม
ขยันนะตีสามไปแล้ว
ไปไป
ยายยายมีตังค์ไหมนี่ไม่มี
อุ๊ย อาจารย์ ยายปิดกระเป๋าแล้วเอานี่
พอบอกยายมีตังค์ไหมเอ้ยอย่ามายุ่งตังกู ว่ายายมีตังค์ไหมเอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งตังกู ไหนบอกฟรีไงมายุ่งตังกูเลย
เอ้ย
แต่แต่ก็ต้องระวังมิจฉาชีพนะไม่ใช่ทุกคนจะเป็นเหมือนพวกเรา
อ่า อืม
ฉันอยู่เนี่ยฉันแก่แล้วลูกชายกับหลานชายไปทำงานน่ะ
อ่ะ
โทรมาบอกว่า อ่าแม่ยายขอตังค์สองหมื่นโอ้ยกูจะไปเอาที่ไหนให้
อ๋อ
ว่างั้น แล้วก็ให้ลูกฟังว่าไม่ใช่
อ๋อมัน มิจฉาชีพ อันตรายมาก
อ๋อ
คือต้องระมัดระวังนะ
แม้กระทั่งค่าไฟก็ยังโดน
ไฟก็หาว่าหม้อเสียจะมาเปลี่ยน
อ๋อ
ยังดีช่อง TikTok เรามีคนติดตามล้านกว่าแล้ว
อืมค่ะ
ลูกสาวน่าจะส่องแล้วส่องอีกว่าเฮ้ยเขาให้จริงๆนะ ใช่ไหมเพราะว่าเราก็มีคลิปที่ไปมอบให้กับคนอื่นเอามาลงให้ดูเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
เพราะเรามอบจริงเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยประกอบสัมมาชีพสุจริต
จ้า
เพราะว่าสมัยนี้นะ ถ้าคนไม่ดังอะแทบไม่มีตังค์เลยนะ
อืม
เพราะคนก็แห่ไปซื้อแต่ของคนดังหมดเลย
ใช่
อืม
ชาวบ้านแบบเนี้ยลำบากยากจนมาก
ลำบากจริงๆขายของลำบากจริงๆ
ลำบากเพราะว่ามัน อะไรก็แห่ไปหาคนดังหมด
อืม
มันก็เลยรวยกระจุกจนกระจาย
อืม
จริงไหมยาย
ใช่
อืมเราก็เลยนี่มีนโยบายแบบเนี้ย
ใช่
มอบรถเข็นให้กับชาวบ้านที่ไม่มีโอกาสทางการค้า
อืม
ได้เข็นไปขายหน้าธกสหน้าเทศบาลหน้านู่นหน้านี้หน้าบ้านเพื่อนแล้วแต่เราจะเข็นไปไหน
ยังดีขึ้นแหละในรอบในรอบสามงามเนี่ยเรายังเข็นลุยได้ตามห้องตรงห้องแถวอะไรต่ออะไร
ค่ะ
อ่าโอเค
ขนมตาลนมไอ้ใส่ไส้อะไรแล้วแต่เราจะทำ
อ่าขายขนมใส่ไส้เพื่อนไม่หมั่นไส้แน่นอน
<laughs>
<laughs> โชคดีนะยาย
จ้าโชคดีทุกคนนะคะ
จ้าโชคดีนะจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มาเนี่ยขอให้โชคดีทุกคนนะคะให้ถูกหวยรวยโปนะลูกนะ
โอ้ยสาธุสาธุ
สาธุ
โอ้สาธุสาธุ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
โอ้ถูกหวยนี่ต้องรีบสาธุเลย
นี่เนี่ย ลูกยังเอามาให้แม่ได้แต่ถึงนั่นขอให้ไป ให้ลูกเจริญเจริญนะลูกนะขอให้ถูกหวยรวยโปก็ทุกคนเลย
อ่าสาธุจ้า
จ้าสาธุจ้า
อะไร
โอ้ยทำโอ้ยธรรมดายาย
นะ
โอ้สุดยอด
<laughs>
สุดยอดยายโอ้เยี่ยมมากเลย ล้อใหม่ยางใหม่ไม่ใช่รถเข็นมือสอง ไม่ใช่รถเข็นมือสองแน่นอน แล้วก็สีอะไรทาใหม่หมด สแตนเลสนี่อย่างดี อ่าบุบแล้ว
อ้าวไม่ใช่ยายบุ
อ๋อถ้าบุบอีก
เอาเอาเอา
ยายยายบ่นแล้วนะ
เออยายบอกแล้ว คือเป็นของยายแล้วไง
เออ
เป็นเป็นของยายแล้วไง
จับไว้ก่อน
ทีนี้พอให้เขาแล้ว เราไปเคาะเขาว่าเราแล้วนะ
ใช่